แต่งรถใช้งานรีโวตัวเตี้ยใส่ยางใหญ่แค่ไหนไม่ติด รถรีโวตัวเตี้ยนะฮะใส่ยางใหญ่สุดได้แค่ตรงนี้นะฮะ สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับสองห้าห้าคือหน้ายาง เจ็ดสิบคือตัวนี้สิบหกคือล้อนี้นะฮะใส่สูงสุดได้แค่นี้ นะครับ ใส่เสร็จแล้วจะลงให้ดู เดี๋ยวลงให้ดู สามนิ้วพอดีนะครับ ความสูงกับหน้ายางประมาณสามนิ้วโดยประมาณนะครับ ถามว่าชนไหมไม่ชนครับเพราะว่ามันหลบอยู่หลบอยู่ข้างในนะครับล้อเดิมยางประมาณนี้สูงยางใส่สูงสุดได้ที่สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะสองห้าห้าคือหน้ายางเจ็ดสิบคือ ตัวหน้ากว้างสิบหกคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปอยู่ยางเดิม สเปคเดิมโรงงานของตัวเตี้ยของ รีโวนะครับยาง สองหกห้า สองหนึ่งห้านะฮะไอตัวนี้สองหนึ่งห้า หกห้า สิบหก สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้าคือตัวหน้ายางนะครับสองหนึ่งห้าตัวหน้ายาง หกห้าคือตัวความสูง สิบหกคือตัวแม็กนะครับนี่คือของเดิม ความห่าง ความห่างอยู่ประมาณสี่นิ้วโดยประมาณ นะครับ สี่นิ้วโดยประมาณความห่างของ ยางกับตัวถัง มาดูตัวที่ใส่ยางใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่าใส่ยาง ตัว Prerunner ฮะใส่ยางตัวสูงก็ใส่ได้ความห่าง ความห่างอยู่ที่สามนิ้วนะฮะสามนิ้วต่างกันนิ้วหนึ่งนะฮะต่างกันนิ้วหนึ่ง เบอร์ยางสองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหก สองห้าห้าคือหน้ายางนะฮะเจ็ดสิบคือความหนาของยางสิบหกคือตัวนี้ เหมือนเดิมนะฮะความต่างมีอยู่แค่นี้สูงหนีน้ำได้อันนี้เดิมๆอยู่ที่ความพอใจของแต่ละท่าน อยากสูงหนีน้ำก็ตัวนี้ อยากเอาแบบสเปคโรงงานก็ตัวนี้ เราทำตามใจ ของผู้ใช้ครับ สวัสดีครับ